กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้าน Garden Corner by หนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะเอาวิธีการฟื้นฟูต้นกุหลาบพลูมนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นต้นที่เคยเหลือใบแค่สิบใบนะคะ หลังจากนั้นบำรุงดูแลมาประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ออกดอกเต็มต้นตามรูปนี้เลยค่ะ สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ของเราก็คือแฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้าน แล้วก็ช่อง YouTube ช่องนี้ แล้วก็โรแลนด์การ์เด้นนะคะยังไงยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนะ อันนี้นะคะก็เป็นต้นที่ เลี้ยงดูมาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ หลังจากที่เขา มีสภาพต้นแบบนี้ค่ะ ก็คือว่า ใบเหลือน้อยนะคะ โดนน้ำท่วมแล้วก็มีอาการของโรคราใบจุดนะคะ นะคะนี่ค่ะต้นพลูม คือหลังจากซื้อมาประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนถุงนะคะ แล้วเจอทั้งราใบจุดแล้วก็น้ำท่วม เดี๋ยวหนึ่งจะบอกวิธีการดูแลนะคะ เบื้องต้นนะคะ ลักษณะของ ต้นไม้นะคะ ต้นกุหลาบที่ซื้อตามร้านเนี่ย ถ้าเกิดว่าใส่ถุงมาค่ะ ดินเขาเนี่ยตรงก้นถุง ถ้าเกิดว่า ผ่านการแช่น้ำหรือว่า อยู่ไปนานๆเนี่ยเขาจะมีเลนนะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งจะทำให้กุหลาบของเราเนี่ยรากเน่าได้นะคะ เพราะว่าถุงพลาสติกอะค่ะ ปกติแล้วอาจจะระบายน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่ได้กุหลาบมาใหม่แนะนำว่าให้เปลี่ยนดินไปเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วสวนเนี่ยที่เขาใส่ปุ๋ยกันค่ะ ส่วนใหญ่เขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินกันเท่าไหร่แล้วนะคะ เขาจะใส่ปุ๋ยทางใบกันซะส่วนใหญ่นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดเราปลูกกุหลาบนะคะ หลายๆคนจึงสงสัยว่าเอ๊ะทำไมปลูกไปสักพักนึงถ้าไม่เปลี่ยนกระถางเนี่ย ทำไมกุหลาบของเราดอกเล็กลงเล็กลงนะคะ แล้วก็ ทำไมต้นแคะแกรนใบเหลือน้อยลงทุกทีนะคะ สาเหตุหนึ่งเพราะว่า ดินของเขานะคะ เสื่อมสภาพแล้วนะคะ สวนเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเพื่อความสะดวกสบาย ของเขาเนี่ย เนื่องจากเขามีปริมาณมากเนาะ การที่จะหยอดปุ๋ยตามตามต้นแต่ละต้นเนี่ยอาจจะเสียเวลานะคะ เขาก็จะใช้วิธีการพ่นปุ๋ยทางใบกันซะส่วนใหญ่นะคะ ฉะนั้นเวลาเรามาปลูกเนี่ยหลายๆคนเนี่ยไม่ได้พ่นปุ๋ยทางใบเนาะ จะใช้วิธีการ หยอดปุ๋ยในถุงใช่ไหม แบบนั้นใช่ไหมคะ หรือบางคนอาจจะไม่ได้ใส่ดินใส่หรือไม่ได้ใส่ปุ๋ยใหม่เลยนะคะ ต้นเขาก็เลยทรุดโทรมไปนะคะ อีกทั้งยังเจอสภาวะที่เอาไปตั้งบนพวกพื้นปูนนะคะ พื้นที่มีความร้อนนะคะ แล้วก็ได้แดดร้อนๆหรือรดน้ำมากจนเกินไปนะคะ ทำให้ระบบรากของเขาเนี่ยไม่สามารถดูดซึมอาหารได้นะคะ อาการรากเกิดอาการขาดออกซิเจนนะคะ รากก็จะเหลือน้อยๆประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยหนึ่งอาจจะไม่ได้ใช้ต้นพลูมาเป็นตัวอย่างในการเปลี่ยนดินนะคะ เพราะว่าพอดีวันนั้นเนี่ยรีบนะคะ เลยไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ ขอใช้ตัวอย่างต้นอื่นมาแทนแล้วกันนะคะ แล้วก็จะบอกตัวอย่าง เหมือนต้นนี้เนี่ย พอเราแกะออกมาแล้วเนี่ยเขาก็มีภาวะ เกือบจะรากเน่าแล้วเนาะ พอเกิดสังเกตเนี่ยรากขาวของเขาแทบจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ถ้าเกิดเรายังคงปล่อยไว้แบบนี้ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้กุหลาบของเราเนี่ยใบน้อยลงนะคะ แล้วก็ตายไปในที่สุดนะคะ สำหรับวิธีแก้ปัญหานะคะ เบื้องต้นก็คือซื้อบาซิลัสเบอร์สามนะคะ มาเติมด้วยนะคะ เวลาเปลี่ยนดินนะคะ สำหรับดินที่หนึ่งใช้เนี่ยหนึ่งใช้ของดินอร่อยห้าดาวนะคะ ในการเปลี่ยนเพราะว่าของเขาเนี่ยหนึ่งใช้มาหลายรอบแล้วต้นไม่สลดนะคะเพราะดินของเขาเนี่ยมีการ หมักมาแล้วนะคะ ก็คือดินจะไม่เกิดการย่อยสลาย แล้วเกิดภาวะของดินร้อนนะคะ ที่เพื่อนๆเคยได้ยินกันเนาะ สำหรับดินยี่ห้อนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีส่วนผสมของขุยมะพร้าวแกลบแกลบหมักแล้วนะคะ แล้วก็น้ำหมักปลาปุ๋ยกระดูกปุ๋ยคอกนะคะ และก็อื่นๆนะคะ แล้วก็มีพวกไตรโคเดอร์มานะคะกาโบกาชินะคะ คือเอาง่ายๆมีส่วนผสมที่เหมาะสำหรับการปลูกกุหลาบอะค่ะ อยู่ในนี้ครบอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครใช้ดินยี่ห้อนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วจะเปลี่ยนทุกๆหกเดือนหรือไม่ก็หนึ่งปีนะคะ ดูตามสภาพว่าดินเสื่อมกุหลาบของเรากินไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดดินเสื่อมเราถึงค่อยเปลี่ยนก็ได้นะคะ ก็อยู่ประมาณหกเดือนหรือหนึ่งปีขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ว่ากินดุกินจุแค่ไหนนะคะ ก็สะดวกสบายค่ะ ไม่ต้องมานั่งหมักให้เมื่อยหรือไม่ต้องรอเวลานะคะ เราซื้อมาก็ใช้ได้เลยนี่เป็นดินสำเร็จรูปนะคะสำหรับการหมักดินอะไรก็สามารถไปดูในช่องได้นะคะเพื่อนๆ ก็เบื้องต้นนะคะ เราก็ใส่ดินนะคะ ประมาณหนึ่งส่วนสี่ของกระถางก่อนนะคะ แล้วก็เอาต้นกุหลาบของเรานะคะ มาวางนะคะ แบบนี้นะคะ โดยเราจะกดด้านข้างนะคะ ไม่ต้องไปกดตรงกลางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทำให้รากเขาได้รับความกระทบกระเทือนมากนะคะ เน้นกดด้านข้างนะคะ ตรงกลางเบาๆก็พอนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเอาไปไว้ในที่ร่มนะคะ แบบมีแสงรำไรนะคะ ควรระวังระวังแสงเข้าด้านข้างด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีแสงแดดจัดๆเข้าด้านข้างจะทำให้เขาสูญเสียน้ำมากขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้ต้นตายได้นะคะ การเปลี่ยนดินหรือเปลี่ยนกระถางเนี่ยรากเขาจะได้รับความกระทบกระเทือนช่วงนี้เนี่ยเขาจะสูญเสียน้ำค่อนข้างเยอะนะคะ การดูดซึมอาหารแร่ธาตุต่างๆเนี่ยยังทำได้ไม่สมบูรณ์ ฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เราจะงดการให้ปุ๋ยก่อนประมาณเจ็ดวันนะคะ แต่ว่าการรดน้ำเราก็ยังคงรดน้ำทุกๆวันเหมือนเดิมนะคะ วันแรกก็อาจจะรดให้ชุ่มๆหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้ต้นของเขาสูญเสียน้ำนะคะ แล้วก็ต้นจะได้ไม่เฉานะคะ แล้วก็จะต้องระวังแสงที่เข้าด้านข้างนะคะ แบบแรงๆ โดยเฉพาะแสงรอบอ่ารอบบ่ายนะคะ ซึ่งมีความร้อนสูงนะคะ อาจจะทำให้กุหลาบของเพื่อนๆตายได้ แล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าเอาต้นที่เป็นโรครานะคะ มาอยู่ด้วยกันกับต้นที่ไม่มีโรคนะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะเป็นสภาพแบบที่หนึ่งเคยเจอนะคะ ก็คือใบเหลืองหมดต้นเลยนะคะ เหมือนต้นพลูมก็โดนไปแล้วนะคะ ของหนึ่งเนี่ยหนึ่งจะใช้สแลนนะคะ คุมไว้ด้วยนะคะหนึ่งชั้นนะคะ เพื่อที่ป้องกันแสงเข้าด้านข้างนะคะ แบบนี้ค่ะ แต่ว่าเขาวันนั้นพลาดนะคะ เอาต้นที่มีราใบจุดนะคะ มาอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็เลยสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากผ่านไปเจ็ดวันนะคะ เปิดออกมาคือต้นเขาไม่สลดค่ะ แต่ว่ารากินเต็มต้นเลยนะคะ ต้นคอคัดรสนี้เด็ดใบออกเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เด็ดออกนี่คือจะยิ่งลาม แล้วก็ในที่สุดเขาก็จะตายได้นะคะ เพราะว่า ใบ หมดนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดการลุกลามไปทั่วไปต้นอื่นอีกนะคะ นี่ค่ะเป็นสภาพต้นพลูมนะวันนั้นนะคะ ที่หลังจากเปิดผ้าคลุมแสงออกนะคะ จากที่ครบเจ็ดวันแล้วนะคะ ก็คือสภาพใบเหลือไม่ถึงสิบใบนะคะ แล้วก็ทุกต้นนะคะ ในสวนวันนั้นหนึ่งต้องตัดสินใจในการเด็ดใบทิ้งทั้งหมดนะคะ ที่เป็นรานะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะลามต่อนะคะ แล้วก็ จะทำให้กุหลาบของเราเนี่ยต้นชะงักได้นะคะ ใบก็เป็นเปรียบเสมือนกับห้องครัวในการปรุงอาหารนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ปรุงอาหารให้พร้อมรับประทานก็ กินไม่ได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ย ขาดใบก็เหมือนขาดปากด้วยนะคะ ถ้าไม่มีปากในการกินอาหารก็จะทำให้ชีวิตลำบากขึ้นนะคะ การเจริญเติบโตก็ชะงักไปนะคะ ต้นกุหลาบของเราก็จะขาดแร่ธาตุอาหารนะคะ แล้วก็ถึงจะบำรุงอะไรไปก็จะช้าค่ะ ฉะนั้นเนี่ยการรักษาใบไว้ไม่ให้ หลุดร่วงหรือว่าเป็นโรคเนี่ยจะเป็นวิธีที่ทำให้ต้นกุหลาบของเราเนี่ยสามารถสร้างอาหารแล้วก็สะสมอาหารได้ดีนะคะ แล้วก็ฟื้นตัวได้ไวนะคะ แล้วก็การดูแลรากไม่ให้กระทบกระเทือนหรือรากไม่เป็นโรครากเน่านะคะ การทำให้รากมีเยอะๆก็จะยิ่งทำให้กุหลาบของเราฟื้นตัวได้ดี แล้วก็สะสมอาหารได้ดี จะนำไปซึ่ง ดอกที่ใหญ่ขึ้นนะคะ สำหรับการใช้ปุ๋ยนะคะ หนึ่งใช้อย่างนี้ค่ะ ตารางใส่ปุ๋ยดังนี้นะคะ ก็คือจันทร์พุธศุกร์นะคะ โดยวันจันทร์จะเป็นปุ๋ย เอ็น พี เค ใส่ทางดินนะคะ แล้วก็วันพุธจะใส่จุลธาตุนะคะ พวกแคลเซียมโบรอนอะมิโนสาหร่าย แล้วก็นิกสเปรย์นะคะ ที่เป็นจุลธาตุรวมนะคะ มาพ่นทางใบค่ะ วันพุธจะเป็นการพ่นทางใบนะคะ ส่วนวันศุกร์นะคะ ก็จะใส่ทางดินเหมือนกันนะคะ จะเป็น พวกธาตุรองนะคะ พวก เอ็น พี เค เหมือนกันแต่คนละสูตรกับวันจันทร์นะคะ สลับกับปุ๋ยหมักนะคะ พวกขี้วัวหมัก ขี้ไก่ ขี้ค้างคาว ขี้จิ้งหรีดนะคะ ใส่ในสัปดาห์ที่สองและสัปดาห์ที่สี่ค่ะ ในขณะที่ธาตุรองจะใส่ในสัปดาห์ที่หนึ่งและสามของเดือนค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ วันพุธนะคะ ตอนกลางคืนหนึ่งจะพ่นด้วยกำมะถันนะคะ ชื่อคูมูลัสนะคะ พ่นทางใบนะคะ หลังจากนั้นล้างด้วยน้ำเปล่าตอนเช้านะคะ จากผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ ต้นกุหลาบของเราก็จะเริ่มแตกตานะคะ แบบนี้นะคะ สัปดาห์หน้าเราก็จะพ่น แคลเซียมโบรอนอีกนะคะ ถ้าเกิดเกิดการแตกตาเนี่ยเราสามารถพ่นแคลเซียมโบรอนได้อีกนะคะ แล้วก็อาจจะใช้น้ำหมักปลาในการกระตุ้น หรืออาจจะใส่แคลเซียมโบรอนทางดินหรือ ปุ๋ยกระดูกก็ได้นะคะ จะช่วยทำให้ใบที่แตกออกมานะคะ ยืดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ก้านก็จะยาวนะคะ จะไม่เป็นก้านที่บอดค่ะ หลังจากผ่านไปประมาณสามสัปดาห์ก็จะเริ่มมี กิ่งงอกขึ้นมาใหม่แล้วก็มีดอกนะคะเล็กๆนะคะ อันนี้ผ่านไปประมาณเกือบสี่สัปดาห์ค่ะ เขาก็จะเริ่มใกล้จะบานแล้วนะคะ นะคะ แบบนี้เลยนะคะ จากที่ต้นที่มีใบแค่สองสามใบนะคะ แล้วก็ใบเล็กๆนะคะ ใบเป็นเชื้อรานะคะ อันนี้ก็พอดีหนึ่งไม่ได้ตัดแต่งกิ่งที่ยาวๆอันนู้นเนาะ ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็แตกขึ้นมาเฉพาะตรงยอดสูงๆไปเลยนะคะ เป็นพุ่มๆมาแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วพลูมเนี่ยเขาก็เป็นแนวเป็นกุหลาบพุ่มสูงนะคะ ออกแนวกึ่งเลื้อยเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเกิดใครอยากจะปลูกแบบขึ้นซุ้มก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าจากเท่าที่ดูก็คือก้านเขาจะยาวนะคะ แล้วก็สูงค่ะ หลังจากผ่านไปนะคะ สัปดาห์ที่ห้านะคะ ดอกเขาก็จะเริ่มบานค่ะ เป็นแบบนี้ แต่ด้วยความที่ว่าก้านของเขาเนี่ยอ่อนนะคะ ก็อาจจะก้มหน้าลงนะคะ ข้อดีอย่างหนึ่งของก้านอ่อนนะคะ ก็คือเวลาฝนตกเนี่ย ก็จะไม่ช้ำนะคะ จะดีกว่ากุหลาบที่แบบ ก้านแข็งแล้วก็เงยหน้าขึ้น ถ้าเกิดฝนตกก็อาจจะดอกช้ำเสียหายได้นะคะ สำหรับพลูมนี้นะคะ พอดีว่า เอ่อ เกิด บานในช่วงที่ฝนพายุเข้าพอดีนะคะ เป็นแนวเขาเรียกอะไรนะ ความกดอากาศสูงนะคะ ฝนตกหนักช่วงวันที่ สิบแปด สิบเก้า พอดีนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าเขาบานแล้ว ดอกเขาคว่ำหน้าลงนะคะ เขาก็เลยไม่ช้ำนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะปลูกต้นพลูมนะคะ ดอกกุหลาบพลูมเนี่ย เท่าที่สังเกตนะคะ เขาจะชอบอากาศหนาวอากาศเย็นนะคะ จะออกดอกได้ดี ส่วนหน้าฝนเนี่ยก็ออกเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ หน้าร้อนนี้เขาจะไม่ชอบนะคะ เกิดว่าอยู่ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะเพียงแค่ควบคุมแมลงนะคะ กับโรครา โรค เอ่อ เพลี้ยไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วควบคุมให้ใบเขาเหลือให้มากที่สุดนะคะ อาจจะใบไม่สวยไม่เป็นไรค่ะ พอเข้าหน้าฝนนะคะ ใบเขาจะสวยขึ้นค่ะ แล้วก็หน้าหนาวเนี่ยเป็นช่วงที่ เอ่อ ออกดอกได้สวยงามค่ะ การสะสมมาตั้งแต่ เอ่อ ช่วงหน้า อ่า หน้าฝนนะคะ ประมาณปลายฝนนะคะ ช่วงนั้นก็จะช่วยให้เวลา เอ่อ หน้าหนาวดอกเขาก็จะใหญ่ค่ะ ประมาณ สี่สิบห้า วันค่ะ เขาจะออกดอกหลังจากที่เราบำรุงอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ควบคุมพวกแมลง แล้วก็โรคราได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ดอกสวยๆแบบของต้นที่บ้านหนึ่งต้นนี้นะคะ คร่าวรวมแล้วนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า วันค่ะ ดอกเขาบานนะคะ ตั้งแต่เขาตูมออกมานะคะ การตัดแต่งกิ่งก็ตัดแต่งกิ่งเหมือนกุหลาบพุ่มทั่วไปนะคะ ก็อาจจะตัดแต่งแบบกลางก็ได้ค่ะ เน้นตัดตรงที่กิ่งที่อวบที่สุดอะค่ะ เขาก็จะเกิดการแตกกิ่งใหม่ขึ้นมานะคะ ที่ ดอกสมบูรณ์ขึ้นนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ตัดเยอะก็อาจจะตัดเฉพาะตรงที่เป็นดอกตรงกิ่งเป็นดอกทิ้งไปนะคะ แล้วก็ โน้มกิ่งให้เขา ระนาบกับพื้นนะคะ เขาก็จะแตกตาได้ดียิ่งขึ้นนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับกับเพื่อนๆที่ปลูกกุหลาบพลูมกุหลาบญี่ปุ่นต้นนี้นะคะอ้อลืมบอกไปเขาเป็นกุหลาบญี่ปุ่นนะคะกลิ่นหอมนะคะกลีบบางๆนะคะ ไม่หนามาก แล้วก็หลายชั้นนะคะ แต่ว่าลักษณะกลีบของเขาเนี่ยจะ เอ่อเป็นกลีบ เหมือนขนนกนะคะ ตอนตูมเนี่ยจะคล้ายถ้วยนะคะ เป็นแบบเหมือนทรงถ้วยนะคะ อย่างในรูปที่เห็นนี่เลยค่ะ เริ่มแรกเขาจะเป็นสีชมพูเข้มก่อน พอเขาบานนานๆเข้านะคะ ตรงกลางเขาจะเปลี่ยนเป็นสีขาวค่ะ ค่อยๆขาวแล้วก็ซีดๆไป แล้วก็ร่วงประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ ถึงจะร่วงนะคะ ก็ถือว่าอายุนานอยู่ปานกลางนะคะ ไม่ถึงกับว่าอายุดอกจะ บอบบางอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็ปานกลางค่ะ ไม่ถึงกับบอบบางหรือว่าทนทานเท่าไหร่นะคะ กลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมหวานค่ะ บางคนเขาบอกว่ากลิ่นเหมือนน้ำหอมนะคะ หนึ่งว่าคล้ายๆกลิ่น หอมๆคล้ายๆกลิ่นมือนะคะ ก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปหาปลูกกันดูนะคะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ ดูโฆษณาแบบไม่ข้ามนะคะ สวัสดีค่ะ